จากสูตรในการหาค่ากระแสของสายไฟฟ้านะครับ เท่ากับขนาดเครื่องป้องกันกระแสเกิน หารด้วยผลคูณของตัวปรับค่าอุณหภูมิโดยรอบค่า CA คูณกับตัวปรับค่าจำนวนสายตัวนำกระแสในช่องเดินสายเดียวกันมากกว่า 1 กลุ่มวงจร ค่า Cg นะครับ ในการดูตารางตัวแปร Cg นะครับ เราก็จะอ้างอิงตารางที่ 5-8 สำหรับรูปแบบการเดินสายในช่องเดินสายที่ติดตั้งภายในอาคารครับ ส่วนตารางที่ 5-45 และ 5-46 นั้น ก็จะสำหรับรูปแบบการเดินสายฝังดินครับ ในการเดินสายวงจรไฟฟ้า 1 เฟสนะครับที่ใช้สายเฟสและสายนิวทรัลนั้น เราจะถือว่าเป็น 1 วงจรครับ โดยจะมีตัวนำกระแส 2 เส้น และการเดินสายวงจรไฟฟ้า 3 เฟสนะครับที่ใช้สายเฟสที่ 1 สายเฟสที่ 2 สายเฟสที่ 3 สายนิวทรัลและสายดินนั้นนะครับ เราจะถือว่าเป็น 1 วงจร โดยจะมีตัวนำกระแส 3 เส้นครับ สมมุติว่ามีห้องพัก 8 ห้องนะครับ และแต่ละห้องนั้นใช้ไฟฟ้า 1 เฟส โดยจะเดินสายป้อนจากตู้เมนไฟฟ้ามายังตู้ไฟฟ้าย่อยในห้องพักในรางไวเวย์เดียวกันนะครับ จากตัวอย่างนี้นะครับเราก็จะได้จำนวน 8 กลุ่มวงจรในรางเดินสายเดียวกันครับ จากตารางที่ 5-8 นะครับ 8 กลุ่มวงจร เราก็จะได้ค่า Cg เท่ากับ 0.52 ไปใช้ในการคำนวณต่อไปครับ แล้วถ้าในช่องเดินสายเดียวกันนั้นนะครับ มีสายวงจรไฟฟ้า 3 เฟส และสายวงจรไฟฟ้า 1 เฟสด้วย เราจะหาค่า Cg ได้อย่างไรครับ ในกรณีที่กลุ่มสายไฟนะครับที่ประกอบไปด้วยสายเคเบิลแกนเดี่ยวเช่นสาย IEC 01 นะครับของวงจรไฟฟ้า 1 เฟสและ 3 เฟสรวมกันในช่องเดินสายเดียวกันนั้น เราจะนับผลรวมจำนวนตัวนำกระแสในช่องเดินสายนั้นก่อนครับ โดยการนับกลุ่มวงจรนะครับเพื่อนำไปหาค่า Cg ในตารางที่ 5-8 นั้น เราอาจจะพิจารณาเป็นระบบ 1 เฟสทั้งหมดนะครับโดยคิดจากผลรวมจำนวนตัวนำกระแสในช่องเดินสายนั้นหาร 2 ครับ หรือพิจารณาเป็นระบบ 3 เฟสทั้งหมด โดยคิดจากผลรวมจำนวนตัวนำกระแสในช่องเดินสายนั้นหาร 3 ครับ เพื่อนๆมาลองดูวิธีการหาค่า Cg จากกรณีที่มีวงจรไฟฟ้า 3 เฟส 2 วงจร และวงจรไฟฟ้า 1 เฟส 2 วงจร ในช่องเดินสายเดียวกันครับ เริ่มจากการหาผลรวมจำนวนตัวนำกระแสในช่องเดินสายก่อนนะครับ โดยระบบไฟฟ้า 1 เฟส 1 วงจรนะครับ ก็จะมีตัวนำกระแส 2 เส้น คือสายเฟสและสายนิวทรัลนะครับ ดังนั้นจำนวนสายตัวนำกระแสวงจรไฟฟ้า 1 เฟส 2 วงจรนั้นก็จะเท่ากับตัวนำกระแส 2 เส้น คูณ 2 วงจร เท่ากับตัวนำกระแส 4 เส้นครับ และระบบไฟฟ้า 3 เฟส 1 วงจรนะครับ ก็จะมีตัวนำกระแส 3 เส้นก็คือ สายเฟสที่ 1 สายเฟสที่ 2 และสายเฟสที่ 3 ครับ ดังนั้นจำนวนสายตัวนำกระแสวงจรไฟฟ้า 3 เฟส 2 วงจรนั้น ก็จะเท่ากับตัวนำกระแส 3 เส้นคูณ 2 วงจร เท่ากับตัวนำกระแส 6 เส้นครับ ดังนั้นนะครับจำนวนผลรวมตัวนำกระแสรวมเท่ากับ 10 เส้นครับ ต่อไปการนับจำนวนกลุ่มวงจรนะครับ ถ้าเราพิจารณาเป็นระบบ 1 เฟสทั้งหมด กลุ่มวงจรก็จะเท่ากับผลรวมตัวนำกระแส 10 เส้นหารด้วย 2 เท่ากับ 5 กลุ่มวงจรครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเปิดดูตารางที่ 5-8 ซึ่งจากตารางนะครับ 5 กลุ่มวงจรเราก็จะได้ค่า CT เท่ากับ 0.6 ครับ และถ้าเราพิจารณาเป็นระบบ 3 เฟสทั้งหมดนะครับ กลุ่มวงจรก็จะเท่ากับผลรวมตัวนำกระแส 10 เส้นหารด้วย 3 เท่ากับ 3.33 กลุ่มวงจรครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเปิดดูตารางที่ 5-8 ต่อไปครับ ซึ่งค่า 3.33 นั้นก็จะอยู่ระหว่าง 3 กลุ่มวงจรและ 4 กลุ่มวงจรนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ค่า Cg 0.70 กับ 0.65 ครับ ดังนั้นนะครับเราต้องทำการหาค่าเฉลี่ยระหว่าง 3 กลุ่มวงจรกับ 4 กลุ่มวงจรครับ ก็จะได้ค่า Cg เท่ากับ 0.7 บวก 0.65 หาร 2 เราก็จะได้ค่า Cg เท่ากับ 0.68 ครับ สรุปนะครับ ถ้าเราพิจารณาวงจรไฟฟ้า 3 เฟส 2 วงจร และวงจรไฟฟ้า 1 เฟส 2 วงจรในช่องเดินสายเดียวกันนั้น เราก็จะได้ค่า Cg กรณีที่พิจารณาเป็นวงจรไฟฟ้า 1 เฟสทั้งหมดเท่ากับ 0.6 ครับ และค่า Cg กรณีพิจารณาเป็นวงจรไฟฟ้า 3 เฟสทั้งหมดเท่ากับ 0.68 ครับ เพื่อนๆลองมาดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อยนะครับ สมมุติว่ามีวงจรไฟฟ้า 3 เฟส 2 วงจร และวงจรไฟฟ้า 1 เฟส 2 วงจร โดยใช้สาย IEC 01 ขนาด 2.5 สแควร์มิล ร้อยสายรวมในท่อร้อยสายเดียวกันนะครับ โดยลักษณะการติดตั้งนั้นอยู่ในกลุ่มที่ 2 ก็คือ เดินท่อเกาะผนังอาคารครับ เราจะมาลองพิจารณาดูครับว่าสายไฟฟ้าขนาด 2.5 สแควร์มิลนั้น จะทนขนาดกระแสไฟฟ้าได้กี่แอมป์ครับ ถ้าเราคิดแบบวงจร 1 เฟสทั้งหมดนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ค่า Cg เท่ากับ 0.6 ครับ จากตารางที่ 5-20 นะครับ ผมขอขยายตารางในลักษณะการติดตั้งในกลุ่มที่ 2 นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆนั้นจะได้ดูตัวเลขในตารางได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าคิดแบบวงจรไฟฟ้า 1 เฟสนะครับ เราก็จะดูจำนวนตัวนำกระแส 2 เส้นครับ จากตารางนะครับ เราก็จะทราบว่าสายขนาด 2.5 สแควร์มิลนั้น จะทนกระแสไฟฟ้าได้ 21 แอมป์ครับ ดังนั้นขนาดกระแสของสายเบอร์ 2.5 ก็จะเท่ากับ 21 แอมป์คูณค่า Cg 0.60 เท่ากับ 12.6 แอมป์ครับ และถ้าเราคิดแบบวงจรไฟฟ้า 3 เฟสนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ค่า Cg เท่ากับ 0.68 ครับ จากตารางที่ 5-20 นะครับ ถ้าคิดแบบวงจรไฟฟ้า 3 เฟส เราก็จะดูจำนวนตัวนำกระแส 3 เส้นครับ จากตารางนะครับ เราก็จะทราบว่าสายขนาด 2.5 สแควร์มิลนั้น ทนกระแสไฟฟ้าได้ 18 แอมป์ครับ ดังนั้นขนาดกระแสของสายเบอร์ 2.5 ก็จะเท่ากับ 18 แอมป์คูณค่า Cg 0.68 เท่ากับ 12.24 แอมป์ครับ จากตัวอย่างในการคำนวณหาค่า Cg ในกรณีที่ช่องเดินสายนั้น มีสายวงจรไฟฟ้า 3 เฟสและ 1 เฟสรวมกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการคำนวณหาค่ากระแสของสายไฟฟ้า ในขั้นตอนการออกแบบวงจรไฟฟ้าต่อไปได้ครับ
หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆได้ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย